ดูเรื่องดีๆงามๆนะครับจากคนที่มีหัวใจเป็นจิตอาสาที่ยอดเยี่ยมมากอยู่ที่ตรังนะครับบนถนนสายเขาไพรศาลาบ้านหลวงด้วงนะครับเขตรอยต่อระหว่างหมู่2กับหมู่3นะครับที่ตำบลเขาไพรอำเภอรัศดาจังหวัดตรังนะครับที่นั่นเนี่ยจะมีระยะทางประมาณ7กิโลซึ่งมีนักท่องเที่ยวนะครับทั้งคนไทยคนต่างชาตินะครับมาถ่ายภาพกับดอกทองอุไรนะครับที่บานสะพรั่ง ประมาณสัก 2,000 ต้นนะครับในระยะทาง7กิโลเมตรนี้นะครับบางคนก็แต่งตัวแล้วก็มาโพสต์แล้วก็มาถ่ายรูปแล้วก็ไปโพสต์นะครับ ต้นทองอุไร 2,000 ต้นนี้นะครับปลูกโดยคนคนเดียวท่านผู้ชมฮะชื่อคุณสุรินทร์ดำสุขอายุ 54 ปี พี่สุรินทร์เนี่ยเป็นคนที่ ไม่ได้เป็นเจ้าหน้าที่ของทางภาครัฐ ไม่ได้เป็นเจ้าที่ของหน่วยงานราชการในท้องถิ่นนะครับเป็นชาวบ้านธรรมดาธรรมดามีอาชีพกรีดยางนะครับแล้วก็กรีดยางเก็บเงินสะสมไว้ไปหาซื้อต้นทองอุไรมาทยอยปลูกทีละ 200-300 ต้น 200-300 ต้นปลูกมาประมาณสัก 3-4 ปีแล้วฮะ ไปลงทุนเก็บขยะด้วยตัดหญ้าขุดหลุมปลูกเองทุกต้นทำเองหมดนะครับทำเองหมดเพื่อ ตอบแทนแผ่นดินบ้านเกิด และอยากให้ถนนทางเข้าหมู่บ้านของผมเนี่ยมันมีความสวยงาม จนกระทั่ง นี่ฮะพอมาถึงโซนนี้ปุ๊บเหลืองสะพรั่งสวยงามมากนะฮะ
ปีนี้ก็ต้นทองอุไรปลูกมาเป็นปีที่4แล้ว แล้วก็ปลูก1,700 ต้นตอนนั้นระยะทางก็7 กิโล ปีนี้ก็เสริมด้วยดอกบานชื่นประมาณสัก2 กิโลได้ เพื่อให้สลับกันดูเป็นดอกไม้หลากชนิด มากกว่าที่ เหมือนปีก่อนๆปีนี้จะเพิ่มขึ้น
จะเริ่มบานตั้งแต่เดือนไหนถึงเดือนไหนคะ
ช่วงนี้ก็บานเต็มที่แล้วจะบาน ไปถึงเดือนประมาณเดือนมีนาก็ เริ่มหมดแล้วเพราะว่า ฝนมันแรงทิ้งช่วงแล้ว
นักท่องเที่ยวมาดูเยอะไหมคะ
ช่วง ตอนเย็นตอนเช้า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 เย็นเย็นก็มีใช้ได้อยู่นะ
นี่ใช้งบประมาณส่วนไหน
ใช้งบประมาณส่วนตัวก็เงินที่สะสมเล็กๆน้อยๆก็เอามาทำคือทำให้ชุมชนของเราดูสวยงามแล้วก็น่าอยู่ขึ้น
ปลูกนี่ตั้งใจไว้ว่ายังไงคะ
ข้อตั้งใจคือ ความตั้งใจคือว่า เมื่อดอกมันบานคนก็ขับรถผ่านไปมาเขาก็มีความสุขเราก็มีความสุขเพราะว่า สิ่งที่เราผ่านในที่ที่สวยงามนี้ทุกคนก็เชื่อว่าเขามีความสุขนะ
แบบเงินส่วนตัวไปประมาณเท่าไหร่ล่ะคะ4 ปีที่ผ่าน
ในช่วง ในหลายปีนี้ก็ หลาย ประมาณสัก200,000บอกว่าได้แต่ว่า เราทำหลายอย่างนะถ้าไม่ใช่เท่าแต่ดอกไม้คือ อย่างเลี้ยงปลาปล่อยลงในคลองอย่าง หลายสิ่งหลายอย่างที่ผ่านมาที่ว่าสิ่งที่เหลือตรงนี้เรา
นี่ครับนี่ก็คือคุณสุรินทร์ดำสุขครับท่านผู้ชมฮะ เห็นไหมฮะพี่เขาน่ารักไหมฮะสงบเสงี่ยม
อืม ใช่
ใช้เงินไปแล้วใช้เงินส่วนตัวนะฮะประมาณ 200,000 แล้วครับ
โอ้
นี่ฮะตอนนี้ก็ปลูก นอกจากปลูก ทางด้านของดอกทองอุไรแล้วตอนนี้ปลูกบานชื่นมาแซมด้วยนะฮะ
อืม
นี่ปลูกดอกทองอุไรเนี่ยประมาณ7กิโลอีก2กิโลเนี่ยปลูกบานชื่น
โอ้โห
ดูสิฮะ นี่
เออ
ไม่หวังอะไรเลยฮะเพื่อให้ทางเข้าบ้านหมู่บ้านตัวเองเนี่ยมันสวย
อื
ดูสิท่านผู้ชมฮะ
ม
น่ายกย่องไหมฮะ
โอ้เราไม่ต้องไปยุ่มย่ามไม่ไปขอเงินใครนะเงินตัวเองล้วน
จากเดิมไม่มีอะไรเลยนะฮะตรงนี้ไม่มีอะไรเลยนะฮะ
ๆโอ้โห
โอ้อยากให้ ผู้ว่าบางคนไปดูงานจังเลย น่ารักมากเลยจิตใจเขานะ
ผู้ว่าที่ไหนฮะ
บางคนไง
อ๋อ ทำงานอย่างแบดเลยป่ะ
Paper plane Paper plane น่ารักมากฮะชื่นชมนะฮะท่านผู้ชมฮะ ที่ท้องถิ่นไหนบ้านเกิดไหนจังหวัดไหนมีคนแบบนี้นะฮะก็เป็นเกียรติเป็นศรีแก่ท้องถิ่นนั้นแหละฮะ
อืมใช่
ถือว่าท้องถิ่นนั้นโชคดีนะครับ
ใช่